แล้วเวลาคลิปคลิปของช่องที่ออนไปอะเวลาคลิปที่มีการให้เกิดขึ้นเนี่ย
ครับ อืม
ให้จริงไหม เตรียมไหม
ก็คลิปนั้นเราหมดไปประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านครับ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านครับ
ให้ทายว่าอยู่ที่ไหน ถ้าใครเป็น เอฟ ซี ช่องเขาก็จะรู้ว่าที่นี่คือที่ไหน อ่ะให้เวลาคิด ติ๊กตอก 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 วันนี้นะคะเรามาบุกสตูหรือมาบุกบ้านของ สไปร์ SPD กันค่ะ วันนี้ค่ะ นี่เอาอยู่ไหนอะ
ทางนี้พี่
โอเค ทางนี้
Let's go นั่นแหละครับ
วันนี้ให้ดูบ้านหรือให้ดูสตู
แต่พี่ไม่ได้ตกใจอะไรเลยเหรอผมแบบวิดพื้นต้องมือเดียว
แล้วทำไมต้องวิดพื้นมือเดียว
ฮะให้ดูอีกรอบหนึ่ง นี่
เธอจะให้ฉันลงไปวิดด้วยไหมล่ะ
อ่ะไม่ตกใจเลยเหรอ
ทำไม ตกใจ ตกใจทำไมอะ
แข็งแรงไงแข็งแรง
แข็งแรงขึ้นเพราะว่ามีความรักแหละ เห็นได้ข่าว ได้ข่าวเห็นแล้ว เห็นแล้ว เออ คนมีความรักมันจะแข็งแรง
จริงเหรอ
เออ แต่ว่าอยากดูสตูอยากดูที่ทำงาน
อ่า ได้ครับ
โอเค
อ๋อ
ปกติเข้างานกันกี่โมง ทำไมมัน
ก็ประมาณ
ทำไมมันหลงเหลงอย่างนี้
เที่ยงนะเที่ยงถึงบ่ายโมงแต่ว่าถ้าเลิกดึกก็เข้าเลทได้อ่า
อ๋อ อ่า
ใช่
มีทีมงานทั้งหมดกี่คน
ประมาณสามสิบครับ
สามสิบคนอัดอยู่ในห้องนี้
ใช่
นี่คือที่ที่ผลผลิตคลิปทุกคลิปที่ออนออกมานะคะ
เออ
อันนี้อะไรอะตารางดูแลคุณปู่คืออะไร
อ๋ออันนี้อันนี้เป็นคอนเทนต์นะคอนเทนต์ที่ถ่ายกัน
อ๋อ
คือที่ทุกคนเห็นในห้องนี้คือเชื่ออะไรไม่ได้เลยไม่มีอะไรจริงเลยมันเป็นคอนเทนต์ที่เราแบบได้ถ่ายกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ใช่
มันแยกโซนไหม อันไหนคืออะไร หรือว่าแบบ
อ๋อ
แผนก แผนก ไม่คือตอนนี้ error เองงงอยู่เห็นคอมเยอะไปหมด
ผม ผมก็งงครับผมว่าไอ้เก้าอี้นี่มีเยอะกว่าคอมอีก <laughs> ก็ตอนนี้เราก็เป็นฝั่งนี้ก็เป็นครีเอทีฟฮะฝั่งนี้ก็เป็นตัดต่ออะไรอย่างนี้
แล้วเอาแล้วตารางงานของตัวเองอะเป็นยังไง แบบตารางชีวิตของตัวเองปกติแล้วอะที่ไม่ใช่แต่ตารางทีมงานเข้าเที่ยงหรืออะไรเงี้ย
อ๋อ ส่วนตัวผมไม่มีวันหยุดผมแบบเป็นซี อี โอไงเราก็ต้องแบบคิดทุกอย่างเลยทุกวันแม้แต่กระทั่งวันหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยเราก็ต้องคิดงานตลอด
ไปคิดว่าตัวเองเป็นคนขยันไหม
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
พี่ว่ามันไม่ขี้เกียจนั่นเดี๋ยว
นั่นแหละ ขี้เกียจจริงๆผมเป็นคนเป็นคนขี้เกียจถ้าขยันผมคิดว่าทำไปเลยเจ็ดวัน
มันก็ต้องมีวันพักผ่อนปะ โอ้โห ทำไปเลยเจ็ดวันก็ overload แล้ว เออ พักผ่อนแล้วเวลาวันพักผ่อนทำอะไร
พักผ่อนเหรอผมก็ไปพาเอิงไปเที่ยวไปกินข้าวอะไรเงี้ยนอนดูหนังกันอยู่บ้านอะไรประมาณนี้ครับ
อืม แล้วอย่างเอิงเนี่ยเขายังเข้ามาที่นี่อยู่ไหม แบบว่าเข้ามาในแบบ
ก็ใช่
โซนที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยอยู่ไหม
ก็มาหาบ้างได้ครับใช่
อืม แต่ว่าไม่ได้ทำงานที่นี่แล้ว
ก็ ก็มีทำทำด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม
ก็เขาก็ช่วยเขาเป็นแฟน
ช่วย support เป็น support อ่ะเราไปนั่งคุยกันดีกว่า
อ่ะนั่งคุยเลย
หลังจากเขาเปิดตัวกันอย่างเป็นทางการ
อ่า
ฉันก็รีบดิ่งมาถามเลยจริงๆอยากเปิดไหมหรือว่าก็ไม่ได้อยากเปิดแล้วอยู่ทำไมอยู่ๆถึงเปิด
อืม อยากอยากเปิดนะครับ
เนาะ
ก็คือแบบว่าวัดวัดใจตัวเองเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยตอนเปิดตัวเราก็คิดว่าแบบว่าก็ก็คบกันแบบว่าไม่ต้องเปิดตัวก็ได้หมายถึงว่าก็เป็นแฟนกันไม่ต้องแบบให้ใครรู้หมายถึงว่าเราก็รู้คนรอบตัวก็รู้อะไรเงี้ยแต่ว่า
อืมอืม อืม เออเออเออ
ไม่ต้องทำคลิปก็ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าผมก็คิดแล้วว่าเออมันก็ยังมีคนที่แบบเข้าใจผิดเออเป็นแบบมือที่สามหรืออะไรอย่างงี้แบบที่ที่ผ่านมาอะไรอย่างงี้แล้วก็เพราะว่าผมว่าเป็นความผิดของผมด้วยที่แบบไม่ชัดเจนตอนนั้นอะผมก็ไม่ชัดเจน
อืม อืม
ผมก็เลยคิดว่าเออก็เปิดตัวไปเลยแล้วกันจะให้ทุกคนรู้ว่าเออคนนี้คือแฟนผมอะไร
อืม
ไม่อยากให้ทุกคนเข้าใจผิดใช่
อืม
สรุปเป็นแฟนกันไหม
Yes. แล้วหลังจากเปิดเนี่ย มีกระแสตอบรับยังไงบ้าง
อ๋อ
คอมมงคอมเมนต์หรือแบบใครว่ายังไงบ้าง
ก็ก็มีครับในช่องของผมแล้วกันก็จะมีคนมาให้กำลังใจอะไรอย่างนี้เขาเข้าใจดราม่าที่ผ่านมาอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเออมีคนมาแบบเข้าใจผมแล้วก็ให้กำลังใจเราซะส่วนมากครับ
อืม อืม
แต่ว่าส่วนไปเพจข่าวๆอื่นก็แล้วแต่คนจะเม้น
อ่านไหมอ่านไหมหรือไม่อ่านหรือก็ช่างแม่งเลยไม่อ่าน
ก็ก็อ่าน อ่านครับอ่านแต่ว่าเราถึงจุดที่แบบว่าโดนมาเยอะแล้วผมก็โดนทุกปีทำ YouTube มาใช่ไหมเจ็ดแปดปีอะไรเงี้ยมีแบบดราม่าใหญ่ๆทุกปีใช่
อืมอืม
ปีนี้ก็ใหญ่ ใช่ปีหน้าก็มีอีก
อืม ฮะปีหน้าก็จะมีอีก
เอ้ย ไม่ใช่ครับปีละครั้งปีละครั้ง
นี่แผนแผนแผนล่วงหน้า
เออ
แผนล่วงหน้าแล้วนะแผนดราม่าล่วงหน้า
<laughs> แพนดราม่าล่วงหน้าเหรอ ใช่ หลายคนบอกเข้าใจผิดเยอะมากผมว่าเราบอกตรงนี้เลยครับว่าดราม่าที่เกิดขึ้นคือความผิดพลาดของผมเองครับไม่ใช่จะตั้งใจสร้างดราม่าเพื่อเอากระแสอะไรแน่นอนครับ นี่เรื่องจริง
มัน มันเป็นจังหวะชีวิต
ใช่ใช่
ที่มันผ่านเข้ามาเองไม่ได้ตั้งใจแต่อย่างใดยังคิดอยู่ไหมว่าตัวเองเป็นโนหนึ่ง
ครับผม ไม่ตั้งใจ เออตอนตอนนี้เหรอครับถ้าพี่ถามว่าอยากว่าผมไม่คิดว่าตัวเองเป็นโนหนึ่งไหมตอนนี้ผมว่าคิดว่าไม่แต่ผมตั้งเป้าว่าอยากจะเป็นโนหนึ่งเพื่อไล่ตามเป้าหมายของผม
อืม อืม อ่าโอเคเข้าใจแล้วตั้งชื่อไว้ก่อน
ใช่ <laughs>
ส่วนตัวกำลังตามเป้าหมายนั้นไปอยู่
อ่า
เอ
<laughs> ดูดูตะกุกตะกัก
อ ตรงไหนนะจุดจุดไหนที่คิดว่านี่แหละเป็นโนหนึ่งแล้ว
ก็คือแต่ก่อนเนี่ยผมก็ตั้งชื่อตัวเองนะเป็น SPD No หนึ่งตั้งให้ตัวเองเนี่ยเป็นผู้ให้โนหนึ่งอะไรอย่างนี้ตั้งขึ้นมาเพราะว่าตอนนั้นเราแบบว่ามีความฝันอยากจะไปถ่ายคลิปกับ
อืมอืม
มิสเตอร์ Beast แล้วเขาแบบเป็นเขาเรียกว่าเขาเป็นช่องโนหนึ่งแห่งการให้ของประเทศอเมริกาแล้วเขาแบบแจกคนแบบเป็นล้านล้านดอลลาร์อะไรอย่างนี้สร้างทำคลิปช่วยสร้างบ้านช่วยแบบบริจาคอะไรอย่างนี้แล้วผมก็ เอ้ยมีแรงบันดาลใจจากเขาอะไรอย่างนี้เราก็เลยตั้งตัวเองขึ้นมาเป็น
อืม
SPD No หนึ่งแล้วหลังจากนั้นเราก็แบบว่าทำตามทำตามช่อง
อืม
มิสเตอร์ Beast เลยยอมรับตรงนี้เลยว่าเออเราแบบได้แรงบันดาลใจจากเขาแต่ว่าเราอยากจะทำแบบให้ประเทศเราบ้างตอนนั้นเราก็เลยแบบว่าขอเป็นโนหนึ่งไทยแลนด์แล้วกันแล้วก็ให้
อืม
มิสเตอร์ Beast เป็นโนหนึ่งระดับโลกอะไรอย่างนี้แต่พอพอทำมาเรื่อยๆอ่ะผมก็รู้สึกว่า
อืม
จริงๆแล้วอะผมอะไม่ได้ใช่โนหนึ่งหรอกแต่ว่าชื่ออะมันคือ SPD โนหนึ่งจริงๆแล้วผมคิดว่าเฮ้ยผมยังยังขาดอีกหลายอย่าง ที่อยากจะเป็นโนหนึ่ง
ทำไมถึงคิดว่ายังขาดมันขาดด้านไหน
อืม
อย่างเนี้ยยังไม่ใช่ยังไม่ใช่โนหนึ่งสำหรับสำหรับในในความคิดเรา
ผมยังคิดว่าผมก็ ยังขาดแบบความเก่งก็มีเรื่องภาษา แล้วก็คิดคอนเทนต์หรือการบริหารงานอะไรอย่างนี้เราก็อยากจะแบบครอบคลุมทุกอย่าง
อืม อืม
ให้ให้มันเก่งขึ้นเพราะว่าถ้าผมไปตั้งตัวเองว่าแบบว่าเป็นโนหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมผมก็รู้สึกว่าเหมือนว่าผมมาถึงฝันแล้วหรืออะไรเงี้ยผมไม่ไล่ตามความฝันแล้วมันก็อาจจะไม่สนุกผมเลยคิดว่าให้ SPD โนหนึ่งอ่ะมันเป็นแค่ชื่อแล้วเราก็อยากจะตั้งให้
อืม
โนหนึ่งอ่ะเป็นเรื่องของอนาคตที่เราไล่ล่าอยู่
อืม อืม
อ่า
แล้วมีแผนไหมว่ากี่กี่ปีหรือนานเท่าไหร่
ก็ก็ยังไม่คิดนะก็ยังจะไล่ตามความฝันไปเรื่อยใช่
อืมแล้วเวลาคลิปคลิปของช่องที่ออนไปอะเวลาคลิปที่มีการให้เกิดขึ้นเนี่ย
ครับ อืม
ให้จริงไหม เตรียมไหม
เอางี้ดีกว่าผมอ่ะ มีมีทีมงานช่องอื่นอ่ะ สมัครมาแล้วก็มาถามฟอสที่เป็นครีเอทีฟอ่ะ
อืม
ถามว่าเฮ้ย ช่องเนี้ยไปมันแจกจริงป่าวะ
อืม
อ่าเสร็จแล้วคราวเนี้ยนะ เขาบอกว่าก็ตั้งแต่อยู่กับช่องอื่นอะไรเงี้ยบางทีมันก็คอนเทนต์ไงไม่ได้แจกจริงแต่ว่าช่อง
อืม
SPD เนี่ยแจกจริงหรือเปล่าเสร็จแล้วคราวเนี้ยพอเขามาอยู่แล้วเห็นการทำงานของผมนะเขาก็เลยไปถามฟอสว่าเฮ้ย แบบแจกจริงเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเสร็จแล้วฟอสก็มาบอกผมว่าเฮ้ยเวลาคนจะสมัครจากช่องอื่นอะสมัครมาอยู่กับทีมงาน SPD เขาจะไม่เชื่อเลยว่าเราอะแจกจริง
อืม
แต่ความจริงอะคือผมมาแจกจริงๆ
อืม
แล้วถ้าแบบว่ามันมีแบบว่าเราไปเอาคืนหรืออะไรเงี้ยผมว่าก็ต้องมีข่าวหลุดออกไปบ้างอะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้ <laughs> ไม่มีข่าวหลุดเราแจกจริงๆใช่ครับอ่า
อืม และคลิปที่ลงทุนเยอะที่สุดเนี่ยที่ช่องทำมาเนี่ยคลิปไหน
อืม ก็มีหลายคลิปนะแต่ล่าสุดเร็วๆนี้เลยก็ คือเป็นคลิป Secret Room ครับ Secret Room ซึ่งบอกเลยว่าคลิปเนี้ยลงทุนเยอะเยอะมากจริงๆนะในช่องก็คือไม่มีสปอนไม่มีอะไรเลยเราแบบ
อื ม อืม
ลงเต็มที่กับคลิปนี้เลยอยากให้ทุกคนได้ดูงานที่มันมีคุณภาพแต่ว่าด้วยความที่แบบว่าเอ้ยเราอาจจะคิดไวไปหน่อยนึงหรือว่า
อืม
แบบว่าไม่ทันคิดให้มันรอบคอบอะไรอย่างงี้งานมันก็เลยแบบออกมาแบบว่าหลายคนก็จะบอกว่าเฮ้ยช่อง SPD แบบไปก๊อปช่องฝรั่งหรือเปล่าอะไรอย่างงี้แต่จริงๆอ่ะผมแบบได้ไอเดียมาจากฝรั่งแล้วเราแบบว่าเฮ้ยอยากจะลองทำในเวอร์ชั่นไทยด้วยอะไรอย่างงี้แต่ว่าคลิปนั้นก็เป็นคลิปแรกนะที่ผมแบบถ่ายแล้วแบบเออเราพูดเป็นภาษาอังกฤษทั้งคลิปแล้วก็เอามา
อืม อืม
dub ทำเสียงเป็นภาษาไทย
อืม
แต่ว่าก็แบบว่า เอฟ ซี อะไรอย่างเงี้ยที่เขาเคยติดตามช่องเรามาตลอดเขารู้สึกแบบไม่ชินกับคลิปเราเพราะว่าปากปากผมมันมันเป็นภาษาอังกฤษ
อืม
แต่ว่าเราอะไปพากย์ไทยทับ
อืม
แล้วเขาจะเลยเรียกร้องว่าเฮ้ยพี่ทำไมไม่พูดไทยวะอะไรเงี้ยพี่ลืมประเทศไทยไปแล้วเหรอพี่เกิดมาจากประเทศไทยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ตอนนั้นผมก็คิดว่าเฮ้ยเราก็แบบรู้สึกรู้สึกผิดนิดนึงที่เราแบบว่า เปลี่ยนแปลงอะไรที่มันรวดเร็วเกินไปเอางี้ดีกว่าแล้วก็ทำให้ค่าใช้จ่ายเนี่ยสูงมากเพราะว่าคลิปนั้นเราแบบถ่าย
อืมอืม วิ่งไปถึงมูลค่าเท่าไหร่
ถ่ายจัดเต็มแบบ production แบบว่าเทียบเท่าคลิปต่างประเทศเลย
อืม
ก็คลิปนั้นเราหมดประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านครับ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านครับ ใช่ประมาณล้านเจ็ดล้านแปด แค่แค่คลิป YouTube คลิปเดียว
ถ่ายยังไงให้เป็นล้านเจ็ดล้านแปดมาเนี่ย
แต่ว่ามีคนดูประมาณสิบ สิบสามล้านแล้ว
อืม
ใช่ถือว่ายอดวิวดีเด็กๆชอบแต่ว่า feedback กลับมาก็คือแบบว่านั่นแหละครับเขาอยากให้เราพูดเป็นภาษาไทยหรือว่าเป็นตัวของตัวเราเองมากกว่าไม่ใช่แบบว่าเปลี่ยนไปเป็นภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้ผมก็เอ้ยเอามาปรับปรุงใหม่
อืม
เอาความคิดเห็นของ เอฟ ซี มาปรับปรุงใหม่ว่าเออจริงๆแล้วอ่ะเราควรจะทำคลิปให้มันเป็นแบบตัวของตัวเองอะไรอย่างนี้มากกว่าที่จะไปทำตามคนอื่นครับ
อืม อืม
แต่คลิปนั้นผมว่าแค่อยากลองเฉยๆครับขอโทษด้วยนะครับทุกคนแต่ว่าคลิปนั้นเราก็ตั้งใจกันจริงๆแล้วอยากให้ทุกคนไปดูนะ
เอาขอครั้งที่ให้ที่ประทับใจที่สุดเนี่ย
ประทับใจที่สุดนะก็คือ ล่าสุดผมไปบริจาคแบบจักรยานให้น้องๆบนดอยนะครับทั้งหมดหนึ่งร้อยคันใช่แล้วประทับใจมากเพราะว่าเรื่องมันเกิดจากที่ว่าเออเราเห็นคลิปใน
หนึ่งร้อยคัน
TikTok ที่แบบเด็กเขาเป็นเด็กบนดอยเป็นน้องๆบนดอยเนี่ยปั่นจักรยานแล้วแบบว่าเบรกก็ไม่มีที่ถีบก็เป็นแบบแค่เหล็กเส้นเดียวพี่เคยเห็นนะที่ปกติมันจะเป็นแบบพอดีกับเท้าใช่ไหมแต่มันพังจนเหลือเหลือเป็นเหล็กเส้นเดียว
อืม อืมอืม อ่า อ่าเหลือก้านก้านเดียว
อ่าก้านเดียวแล้วเขาปั่นลงจากดอยแล้วพอดี
แล้วใช้ตีนเบรกเหรอ
เบรก เบรกใช่เบรกไม่อยู่คว่ำแบบเป็นน้องผู้หญิงล้มแบบว่าโหแบบสะบักสะบอมเลยคราวนี้ผมเห็นคลิปใน
อืม
TikTok ใช่ไหมผมก็เลยแบบว่าเฮ้ยเราก็ไปดูแบบส่งทีมงานไปดูที่จริงเลยอะไรเงี้ยก็เลยเห็นจักรยานน้องเขาแบบว่าพังแล้วแล้วน้องๆบนบนดอยอย่างเงี้ยเขาก็มีจักรยานแต่มันแบบไม่ได้รับการบำรุงไม่ได้ซ่อมไงทำให้แบบว่าเวลาปั่นลงมาแล้วแบบมีความอันตรายแล้วผมคิดว่าเฮ้ยถ้าปั่นแบบแหกโค้งแหกโค้งตกโค้งตกเขาไปก็อาจจะแบบเฮ้ยถึงชีวิตได้เลยอะไรเงี้ยผมก็เลยไปถึงที่นั่นแล้วก็ไปบริจาคจักรยานร้อยคันไม่ได้ให้แค่น้องผู้หญิงคนนั้นแต่ว่าให้เพื่อนๆของน้องเขาด้วยแล้วก็ให้เป็นของที่โรงเรียนสมมติว่าถ้าเด็กอยากจะปั่นจักรยานมาโรงเรียนใช่ไหมอยากให้มีความปลอดภัยอะไรอย่างนี้ใช่ครับ
อืม อืมอืม อืม อืม
อ่า
อ่าอันที่แพงที่สุดเนี่ยมูลค่าสูงสุดที่เคยไปให้มาเนี่ย
โห ไม่อยากพูดเลยพี่ เดี๋ยวคนนะหาว่าแบบโชว์ความดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่พูดได้ไหม
ไม่โชว์ฉันถามฉันอยากรู้
หรอ ถ้าถามก็
ใครไม่อยากรู้ฉันอยากรู้
ตอบได้ตอบได้ก็คือเป็นคลิปที่ผมไปทำบ้านให้เพื่อนของผมครับประมาณล้านหนึ่ง
Oh my God!
ก็คือเพียวเนี่ยเป็นเพื่อนของผมเอ้ยเราอยู่กันมาด้วยกันตั้งแต่มต้นนะแล้วก็บ้านของเพียวนี่ก็จะอยู่ใกล้ๆบ้านผมนะตั้งแต่ผมยังไม่ได้ย้ายมาอยู่สตูนี้เลยผมว่า
อืมอืม
คือแบบเที่ยวไปเที่ยวมาเวลาเลิกโรงเรียนอะไรเงี้ยเราก็ไปนั่งกินมาม่าไปนั่งคุยเปิดใจคุยกันหรือว่ามั่วสุมกันเด็กๆอะไรอย่างงี้ก็เอออาจจะแบบเล่นกงเล่นเกมเออมันคือแบบนั่งทะเลทลายอะไรอย่างงี้
อืมอืมไปนั่งทะเลถลายนั่งทะเลถลายหน่อย อืม
แล้วผมก็คิดว่าเออผ่านมาสิบห้าปีแล้วใช่ไหม บ้านหลังเนี้ยมันก็โทรมขึ้นพี่คิดดูสิบห้าปีอะตั้งแต่ผมมต้นอะ
เออมันก็นาน
จนผมทำ YouTube อะ
ลองไทม์มาก
ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยอยากจะเซอร์ไพรส์บ้านใหม่ให้มันก็เลยแบบว่าให้เพียวเนี่ยเก็บเสื้อผ้าไปนอนที่อื่น
อืม
แล้วผมก็เอาช่างเนี่ยเข้าไป renovate ใหม่หมดเลย
อืม
สุดท้ายบ้านมันเปลี่ยนไปหมดเลยกลายเป็นแบบบ้าน modern เลยหลังใหม่
เพื่อนดีใจไหมเพื่อนช็อกไหม
ไม่ไม่ดีใจครับเพราะว่าตอนที่เราไปรื้อบ้านนะเราไปรื้อกาน้ำชาพ่อ
เอ้า
<laughs> เอารื้อออกมาหมดเลยทุกอย่างเลยแต่แล้วคราวนี้อยู่ดี <laughs> พ่อเพื่อนโผล่มา บอกว่าใครมารื้อ โดนเลยโดนโดนทั้งแก๊งเลย เออใช่เราก็แบบเอ้ยขอโทษแบบขอโทษพ่อเพื่อนนะ
<laughs>
พ่อครับผมแบบอยากจะทำบ้านใหม่ให้เพื่อนจริงๆอะไรอย่างงี้พ่อเขาก็เข้าใจเพราะว่าเราแบบว่าไม่ให้ปี่ให้ขลุ่ยเลยเราเข้าไปเซอร์ไพรส์เลยพี่แบบพอเพื่อนออกไปจากบ้านนะพี่รื้อรื้อทุกอย่าง
อืม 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 อืม
สุดท้ายโดน
โดน
<laughs> สุดท้ายตอนนี้บ้านเพื่อนก็เสร็จแล้วเรียบร้อยอะไปดูได้แล้วก็บอกเลยว่า แบบเหมือนบ้านหลังใหม่เลยคือทุกความทรงจำอะความทรงจำมันก็คือสถานที่ความทรงจำผมก็ยังอยู่ในสถานที่นั้นนะผมก็อยากจะคงความทรงจำมันเอาไว้แต่ให้มันดีขึ้น
อืม
และทุกวันนี้นะตั้งแต่ทำบ้านเสร็จผมก็ไปใช้บริการเกือบทุกอาทิตย์เลยคุ้มมากจริงๆใช่ทำให้ตัวเอง
คุ้มมาก โอเค โอเคใช่กำลังจะบอกเลยว่านี่สรุปทำให้ตัวเอง
<laughs> เออ
<chuckles> วันว่างเนี่ยนอกจากการทำงานแล้วเนี่ยวันว่างที่แบบพักหัวสมองแบบไม่คิดเรื่องงานเนี่ยทำอะไร
วันว่างๆของผมอะก็เรียกว่ามีออกกำลังกายเนี่ยออกกำลังกายแบบ
อ่ะ อ่ะออกต่ออีกแล้ว
เนี่ยวันว่างๆครับผมก็ จะออกกำลังกายประมาณนี้ครับ
วันว่างๆแล้วถ้าวันไม่ว่างจะวิดพื้นไหม
<laughs> หลอกหลอกหลอกเล่นอะไรอย่างงี้ <laughs> วันว่างๆของผมก็จะมีแบบว่าอยู่บ้านดูหนังกับเอิงอะไรอย่างงี้แล้วก็ไปกินข้าวด้วยกันอะไรประมาณนี้
อืม
ใช่ใช้
ก็วันว่างๆคืออยู่กับแฟนเออ
กับแฟนใช่ ใช่ครับผม แต่ถ้าวันวันทำงานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเหนื่อยจังวะ
<laughs>
เฮ้ยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยพี่ตัดออกเดี๋ยวไม่เท่
โอเค
ชิลมากเลยครับวิดพื้นมือเดียวแค่นั้นแหละครับก็ วันว่างเราก็จะมีแบบว่า เออมีแบบว่าเล่นเกมดูหนังหรือว่าออกไปเที่ยวบ้างอะไรอย่างนี้
อืม อืม
ใช่แล้วผม
เป็นคนสวีทไหมเป็นคนสวีทไหม
ผมก็สวีทครับนิดนึงนิดนึงไม่ไม่มากสวีทไม่มาก
อะไรที่เราบอกว่าสวีทแบบประมาณไหน
สวีทเหรอครับชวนไปดูหนังแค่นี้แหละ รู้ไหมว่า
อันนั้นมัน basic
มันมีน้องน้องผมน้องผม
อันนั้นมัน basic
นี่นี่พี่ผมไปเล่าให้ฟัง มันมีน้องผมมันชื่อวาน้อยเป็นสตรีมเมอร์
อืม อืม
ผมไม่ได้ถามว่าเฮ้ยเอ็งอะจีบสาวยังไงวะ น้องเขาบอกว่าผมมันไม่เคยจีบสาวไม่ติดเลยพี่พี่ก็ถามว่าเฮ้ยเอ็งอะทำไงวะเขาบอกว่า เวลาสาวจะขึ้นรถอะ เขาอาจจะเดินอ้อมไปเปิดประตูก่อน พอเปิดประตูปุ๊บก็จะมีดอกกุหลาบอะอยู่บนที่นั่งของสาว
อืม
อะไรเงี้ยแล้วผมหุย มึงคิดออกได้ไงว่าแบบเนี้ยโคตรเจ๋งเลยแล้วมันก็บอกว่าจริงๆอ่ะพี่เนี้ยเป็นแค่หนึ่งในร้อยวิธีของผมนะ โหอุ้ย โคตรโรแมนติกเลยอะอะไรเงี้ยแต่ผมบอกว่าของผมก็หรูสุดก็ชวนไปดูหนังแหละ
และเอิงเคยบอกว่าทำตัวให้มันหวานๆหน่อยได้ไหม แบบขอหวานกว่านี้ผู้หญิงผู้หญิงเคยเคยบอกไหมเคยขอไหม
ใช่ใช่เขาขอแต่ว่า ใช่เคยขอแต่ว่าด้วยสไตล์ของผมอะคือแบบ ไม่ได้อะใช่มันแบบไม่ใช่สไตล์หวานๆใช่จริงๆจริงๆผม
คือมันไม่ได้เป็นตัวเองด้วยใช่ไหม
มันมันเขินมากกว่าใช่ผมยังไม่ไม่ค่อยชินนะครับใช่
อืมอืมอืม
คือแบบปกติผมก็เป็นแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วอะไรเงี้ยเราจะแบบว่าลึกๆอ่ะมันก็ อยากดูแลเขาอยากจะปกป้องเขาอะไรอย่างนี้แต่ว่าเราแบบแสดงออกไม่เก่ง
อืม
ใช่ ต้องยอมยอมรับกันตรงๆเลยครับว่า ไม่หวานแต่อยากจะหวานแต่ว่าถ้าทุกคนเห็นว่าผมหวานในคลิปหรืออะไรเงี้ย
แล้วไม่ไม่แล้วรักไหมเอางี้ดีกว่า
อะไรครับ
รักไหมชอบไหม
ก็ผมว่ารักแฟนทุกคนครับ ไอ้รักแฟนทุกคนไม่ได้ดิ
แล้ว <laughs> แล้วรักไหมสรุปรักไหมรักไหม
ก็มีแฟนก็ต้องรักครับผมใช่
เออ
รักแฟนคนเดียวครับ
อ่าจบเท่านั้นแหละจบ
ใช่ครับ
อ่ะคุยคุยกับแฟนคลับช่องช่องนี้หน่อย
อ่า ได้ครับก็ ขอบคุณนะทุกคนที่สนับสนุนช่อง SPD มาตลอดนะปีนี้หรือว่าปีหน้าหรือว่าปีต่อๆไปนะผมสัญญาว่าเราจะทำคอนเทนต์ ให้ดีสมมาตรฐานนะให้ทุกคนได้ดูคอนเทนต์สนุกๆแล้วอย่าลืมช่องเราเพราะว่าช่องเราคือความสนุกนะอยากให้ทุกคนมาสนุกที่ช่องเราแล้วผมตั้งใจทำทุกงานครับสาธุ
แล้วนอกจากทำช่องเนี่ยเห็นบอกว่าทำ ทำของออกมาด้วย
อ่า
ทำของออกมาที่ไม่ใช่ของอย่างนั้นนะ
อ๋อ
ที่ <laughs> ไม่ใช่ของ
ไม่ไม่ได้เล่นของใช่ไหมพี่
ของขายเนี่ยของซื้อของขายเนี่ยที่ให้
อ่า
เอฟ ซี ได้มา อุดหนุนเนี่ยมีอะไรบ้าง
นี่มีนี่เลยครับ
อันนี้คือ
พี่แกะกันดีกว่าอ่ะ
กล่องกล่องสุ่มหรือเปล่า
ใช่มันคือกล่องสุ่ม
โอ้โห กลิ่นหอมออกมาตั้งแต่แกะซองมันคือยา
ยังยังพี่ยังไม่ทันเปิดเลย
แต่ฉันได้กลิ่นอะดมดิเห็นว่ากลิ่นมันออกมาจากซองจริงๆ
เอ้ย มันออกมาทะลุมาเลยอ่ะ
เออกลิ่นมัน
นี่มันคือ
เนี่ย
ยาดมสุดปอดนะเฮ้ยแล้วพี่ได้สี secret ด้วยเนี่ยตัว secret
จริงเหรอ
จริงอันนี้คือสีธรรมดานะเป็นสีเขียวกับสีชมพูอย่างนี้อันนี้เป็น secret โอกาสนี้ได้น้อยมากศูนย์จุดเท่าไหร่ไม่รู้
มันวิบมันวิบแวบกว่า
เออ
เฮ้ยเราเป็นคนโชคดี
นี่ อ่ะดมได้เลยรีวิวไปเลยตามจริงพี่ เป็นยาดมสมุนไพร อ่ะ
ขึ้นหุย ดมแล้วตื่นเลยอะแต่ตอนแรกทำไมไม่เอามาดมให้ดมตั้งแต่ต้นคลิป
เออท้องง่วง <laughs>
มันก็จะจบเรื่องมันก็จะตื่นแบบนี้
อันนี้มันแรงบันดาลใจนะมาจากการที่ผมมาไปหามิสเตอร์บีท
อืม
แล้วคราวนี้มันมียูทูบเบอร์มาร่วมห้าสิบช่องจากทุกๆประเทศเลยอ่าแล้วคราวนี้ แต่ละประเทศเขาก็มีของฝากจากประเทศเขาเว้ยพี่แบบ
อืมอืม
มีประเทศอินเดียเขาก็มีของฝากจากประเทศอินเดียอะไรมาให้มิสเตอร์บีทนะ
อืม
ผมว่าคิดอะไรไม่ออกเอาเราอะไรไปดีวะของดีของไทยอะไรเงี้ยผมก็คิดว่า
ยาดม
เฮ้ยเอากางเกงมวยไปแล้วกัน ผมมาทำกางเกงมวยรูปมิสเตอร์บีทไปให้เขาอีกอันนึง ประเทศไทยเด่นเลยอ๋อยาดม
อืม
เออวันนั้นผมก็เอาแบรนด์อื่นไปแล้วกัน
อืมอืม
ไปเลยปุ๊บพอไปถึงปุ๊บใช่ไหม เสียดายไม่มีโอกาสให้มิสเตอร์บีได้ดมเขาแบบงานยุ่งมากตอนนั้นแต่ว่าผมลืมไว้ที่โรงแรม
อืม
ตอนแรกว่าจะให้เขาดมละลืมไว้ที่โรงแรมก็เลยแบบว่าไม่ได้เอาไปให้เขาดมเสียโอกาสอะไรอย่างงี้ผมก็เลยกลับมาผมมานั่งคิดว่าเฮ้ย ถ้าเราได้มีโอกาสไปต่างประเทศอีกหรือว่ามียูทูบเบอร์ต่างประเทศเข้ามาเที่ยวอีก
อืม
เราควรจะมีของฝากให้เขา
อืม
ผมก็เลยไปผลิตสูตรนี้มา
อืม
เออละรู้ไหมว่าสูตรเนี้ยผมแบบเอาไปให้ IShowSpeed ดม
อืม
กับผู้จัดการ IShowSpeed พอเขาดมเสร็จนะเขาพูดว่าอะไรรู้ไหมพี่
ว่า
ขอกลับอเมริกาได้ไหมอืม ใช่
มันหอมจริงนะ
แล้วแล้วผมก็ลืมเอาให้เขา
ชื่นใจด้วย เอา โอเคค่ะ วันนี้นะคะ รายการคาปากของเราขอบคุณสไปร์มากเลยค่ะที่มาออกให้
<laughs> ครับขอบคุณครับ ครับผม
คลิปอื่นนะคะ อยากให้ใครมาออกคอมเมนต์กันมาได้ค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ